สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน PTT Global Chemical โรงพยาบาลวิภาวดี เรือสำราญเจ้าพระยาครูซ
จากการศึกษาขององค์การอนามัยโลกในปี 1988 นะครับ คาดคะเนว่าการมีบุตรยากเนี่ยนะครับ พบในประชากรวัยเจริญพันธุ์ทั่วไปประมาณ8%ดังนั้นนะครับก็พอจะประมาณได้ว่าทั่วโลกจะมีคู่สมรสที่มีปัญหานี้อยู่ประมาณ 50 ถึง 80 ล้านคู่ทีเดียวครับ ภาวะการมีบุตรยากนะครับแม้ว่าจะไม่ใช่โรค แต่ก็เป็นปัญหาที่ก่อให้เกิดความทุกข์ใจสำหรับคู่สมรสที่หวังอยากจะมีลูก แต่จริงๆแล้วอะไรคือสาเหตุที่แท้จริง และมีวิธีแก้ไขได้หรือไม่อย่างไร วันนี้รู้คำตอบแน่นอนนะครับใน Dr. Variety by โรงพยาบาลวิภาวดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาเจอกันนะครับกับรายการ Dr. Variety by โรงพยาบาลวิภาวดีครับกับผมมันภูนาถคุณพลินนะครับ วันนี้ครับเราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของสิ่งที่คู่รักหลายคู่สามีภรรยาหลายคู่นะครับเผชิญหน้าร่วมกันอยู่ แล้วก็มีปัญหากันมาก ทุกข์ใจกันมากพยายามกันมาก บางคู่ถึงขั้นเป็นปัญหาครอบครัว เป็นปัญหาชีวิตจนถึงขั้นเลิกลาหย่าร้างกันไปขนาดนั้นเลยทีเดียวนะครับ จริงๆแล้วมันมีทางเลือกมันมีทางออกสำหรับคนที่มีบุตรยากนะครับ หลายสาเหตุกันมากนะครับบางคนก็คาดเดากันว่าเป็นเพราะเธอ อีกคนก็เป็นเพราะเธอนั่นแหละเอ๊ะหรือเป็นเพราะฉันหรือจริงๆเป็นเพราะเราทั้งคู่เลย หรือมีอะไรที่ผิดพลาดไป บางคนศาลไหนวัดไหนดังไปกันหมดนะฮะวันนี้เอาอย่างนี้ดีกว่า เรามาพูดคุยกันอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้คำแนะนำสำหรับผู้มีบุตรยากอย่างถูกต้องและเข้าใจแบบรอบด้านกันจริงๆ ใน Dr. Variety by โรงพยาบาลวิภาวดีวันนี้ ช่วงหน้าอย่าพลาดนะครับ รวมถึง Health Tips ครับในช่วงท้ายของรายการจะมีเมนูอาหาร หรือแม้แต่อาหารแนะนำสำหรับคนที่มีบุตรยากโดยเฉพาะ ตลอดรายการวันนี้ รู้ไว้ใช่ว่าต่อให้คุณยังไม่มีคู่ ยังไม่ได้คิดจะท้อง รู้ไว้สักหน่อยก็ดีนะครับ
นะฮะถ้าเกิดว่าครบ 12 เดือนแล้วยังไม่มีการตั้งครรภ์เราก็ถือว่าเข้าเกณฑ์ของภาวะมีบุตรยากแล้ว
ครับผม
นะครับซึ่งก็พอ
สำหรับผู้ที่มีปัญหามีบุตรยากให้สามารถมีบุตรได้ง่ายขึ้นด้วยซึ่งอาหารที่จะแนะนำให้รับประทานก็คือ กลับเข้ามาในช่วงนี้นะครับกับ Dr. Variety by โรงพยาบาลวิภาวดีนะครับแน่นอนฮะเราคุยกันเรื่องของการมีบุตรยากครับเป็นปัญหาที่หลายคนเผชิญหน้าอยู่อย่างเหน็ดเหนื่อยใจนะครับจนลามกันไปจนถึงเป็นปัญหาของครอบครัวได้กันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ฮะเรามาพูดคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญครับซึ่งผมมั่นใจว่าจะเป็นผู้ที่ให้ความเข้าใจแล้วก็ให้ความหวังด้วยเช่นกันนะครับกับหลายๆคนหลายๆคู่เลยนะครับผมอยู่กับนายแพทย์ชัยศึกจิวธนพรครับสูตินรีแพทย์สาขาเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ประจำโรงพยาบาลวิภาวดีครับ สวัสดีคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นคงต้องถามก่อนฮะการมีบุตรยากพูดง่ายๆก็คือการตั้งครรภ์ยากการมีลูกยาก
ครับ
แค่ไหนถึงเรียกว่ายากฮะมันด้วยระยะเวลาหรือใช้ตัวไหนเป็นตัวตัดขอบของคำว่ายาก
ครับก็จริงๆแล้วภาวะการมีบุตรยากเนี่ยมันจะมีคำความหมายอยู่ครับก็คือเป็นภาวะที่คู่สมรสนะฮะแต่งงานอยู่ด้วยกันนะครับอยู่ด้วยกันสม่ำเสมอเป็นระยะเวลา 12 เดือน
อืม
นะครับใน 12 เดือนนี้ก็คือต้องอยู่ด้วยกันมี เรียกว่ามีเพศสัมพันธ์กันสม่ำเสมอไม่ใช่ว่าแยกกันอยู่นะฮะถ้าเกิดว่าครบ 12 เดือนแล้วยังไม่มีการตั้งครรภ์เราก็ถือว่าเข้าเกณฑ์ของภาวะมีบุตรยากแล้ว
ครับผม
นะครับซึ่งก็พอเข้าเกณฑ์อย่างนี้ปุ๊บเราก็ควรจะต้องรีบมา ตรวจหาสาเหตุหรือว่ามารับการรักษา
ครับ
ครับ
ซึ่งสาเหตุมันมีอะไรได้บ้างครับคุณหมอ
จริงๆแล้วสาเหตุของการมีบุตรยากนี่ เยอะเลยครับปกติเราก็จะแยกเป็นสาเหตุของทางฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายหญิง
ครับ
นะครับก็จริงๆเป็นของทั้งคู่ปกติเนี่ยของฝ่ายชายจะมีสาเหตุประมาณสัก 30-40% ครับมีตั้งแต่เรื่องของการสร้างน้ำเชื้อที่น้อยน้อยเกินไปน้อยผิดปกตินะครับซึ่งอาจจะเกิดจากภาวะเครียด
อืม ครับ อืม
นะครับพักผ่อนไม่เพียงพอเรื่องของสุขภาพนะครับ
ครับ
แล้วก็ปัญหาถัดมาก็ในเรื่องของการที่ ตัวท่ออสุจิที่นำอสุจิมาเนี่ยมันมีการอุดตัน
อืม
อย่างเช่นเคสที่เคยทำหมันมาก่อนนะครับบางคนเคยทำหมันมาก่อนหรือว่า
ครับ
มีการติดเชื้อ ใน
อืม
ที่เราเจอบ่อยบ้านเราก็คืออย่างโรคคางทูมครับคางทูมเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นสมัยเด็กๆเนี่ยครับบางทีมันมีปัญหาก็อาจจะลงไปที่อัณฑะทำให้มีปัญหาได้
ครับผม
นะครับนี่ก็เป็นสาเหตุคร่าวๆของผู้ชาย
ครับผม
นะครับนี้ของทางฝ่ายหญิงเนี่ยปัญหาจะ เปอร์เซ็นต์จะเยอะกว่านะฮะอาจจะประมาณสัก
ครับ
40-50% แล้วก็ที่เราเจอบ่อยจริงๆเลยก็คือเรื่องของภาวะการไม่ตกไข่ นะฮะ
เหมือนที่บางคนมีประจำเดือนไม่ปกติ
ใช่ครับใช่
มาทีเว้น3เว้น4เดือนอะไรแบบนี้ครับ
ครับบางทีเลื่อนไปแค่10วัน15วันเนี่ยก็เริ่มสงสัยแล้วครับว่าอาจจะมีภาวะที่ไข่ไม่ตกนะฮะเพราะปกติรอบฤดูของเราเนี่ยควรจะสักประมาณ
ครับ
24-35 วัน
ครับ
บางคนมา40วันอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องเริ่มสงสัยแล้วฮะพวกนี้ก็จะเป็นภาวะที่เจอได้บ่อยครับ
อืม ครับ
นะฮะเนื่องจากว่าสมัยนี้เรื่องของโดยทั่วไปมักจะมาคู่กับ คนไข้ที่แบบมีน้ำหนักตัวที่เยอะหน่อย
ครับผม
นะฮะเรื่องปัจจุบันเรื่องอาหารการกินก็จะทำให้คน ผู้หญิงเนี่ยน้ำหนักเยอะขึ้นอ้วนขึ้นนะครับเพิ่มภาวะการตกไข่ก็จะมากขึ้น
อืม มันเดี๋ยวนี้ขนมนมเนยมันเยอะนะฮะ ครับผม
การไม่ตกไข่มากขึ้นนะฮะแล้วก็ปัจจัยถัดมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตรงท่อนำไข่กับในอุ้งเชิงกรานครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เจอบ่อยอาจจะเคยได้ยินชื่อเรื่องของตัวเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่
อืม
หรือว่าถ้าภาษาอังกฤษก็จะเป็น endometriosis
ครับ
นะฮะถ้าเป็นมากๆเนี่ยก็จะกลายเป็นพวกช็อกโกแลตซิส นะครับพวกนี้ก็จะเป็น
อืม
พยาธิสภาพในช่องท้องนะฮะอาจจะทำให้มันมีพวกพังผืดหรือว่ามีการอุดตันของท่อนำไข่พอมีการอุดตันท่อนำไข่เนี่ย
ครับ
ตัวอสุจิ
มันก็ผ่านไปไม่ได้ไปไม่ถึงไข่ไม่มีการปฏิสนธิ
มันก็ ผ่านไปไม่ เจอไข่ครับก็ไม่ตั้งครรภ์
ครับผม
นะครับแล้วก็จะเป็นปัญหาถัดมาก็จะเป็นเรื่องของตัวมดลูกนะฮะมดลูกบางคนมีเนื้องอกครับมีเนื้องอกเนี่ยก็อาจจะทำให้การฝังตัวการเดินทางของอสุจิเนี่ยไม่ ไปได้ไม่สะดวก
อืม
นะครับหรือว่าบางคนมีเป็นพังผืดในมดลูกก็มีครับหรือว่ามีความผิดปกติตั้งแต่กำเนิดซึ่งอันนี้อาจจะเจอน้อยบางคนเป็นแบบมดลูกมี2อันนะฮะ
อืม
มีหรือว่ามีปีกข้างเดียวอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็พวกนี้ก็ส่วนใหญ่เราก็เวลาตรวจภายในหรืออัลตราซาวด์ก็จะพอทราบ
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็ปัญหาถัดๆมาซึ่งอาจจะเจอน้อยหน่อยก็จะเป็นเรื่องของฮอร์โมนผิดปกติอย่างเช่นบางคนมีภาวะของไทรอยด์ครับภาวะไทรอยด์ต่ำหรือไทรอยด์สูงเนี่ยก็มีผลทำให้ เรื่องของมีเกี่ยวกับภาวะมีบุตรยากได้
ขั้นตอนของการรักษาการตรวจมันจะเริ่มต้นยังไงบ้างครับ
ครับ โดยทั่วไปเราก็จะตรวจวิเคราะห์หาสาเหตุเบื้องต้นก็คืออย่างฝ่ายชายเนี่ยเราก็อาจจะมีการตรวจร่างกายครับดูว่าโอเค อวัยวะของเขาปกติไหมมีลูกอัณฑะปกติ
ครับ
นะครับ ตัวองคชาตปกตินะครับแล้วก็อาจจะต้องไปตรวจเช็ค เขาจะเรียกว่าเป็นภาวะตรวจวิเคราะห์หาคุณภาพน้ำเชื้อ
ครับผม
นะครับก็เป็นการตรวจดูว่าในน้ำเชื้อของเราของผู้ชายเนี่ยครับ มีตัวเชื้อปกติไหมการเคลื่อนที่เป็นยังไงนะครับรูปร่างของเชื้อปกติไหม
ครับ
นะครับส่วนของฝ่ายหญิงเนี่ยก็เหมือนกันครับก็จะมีการตรวจร่างกายนะครับตรวจร่างกายทั่วๆไปก็อาจจะเป็นภาวะที่เราจะเสาะหาสาเหตุอย่างเรื่องของฮอร์โมนอะไรที่ผิดปกติ
อืม
นะครับแล้วก็จะมาตรวจภายในตรวจอัลตราซาวด์พวกนี้ก็สามารถเช็คในเรื่องของความผิดปกติของตัวมดลูกดูว่ามันจะมีเนื้องอกไหมนะฮะมีซิสหรือเปล่านะครับ
อืม ครับ
แล้วก็อาจจะมีการตรวจเบื้องเพิ่มเติมขึ้นไปถัดจากนี้ก็อย่างพวกการดูท่อนำไข่
อืม
นะครับ
อ่ะและสมมุติว่า แก้ไขที่สาเหตุเสร็จหมดแล้วหรือแม้แต่เคยมีฮะอย่างเช่นบางคนมาปุ๊บเอ๊ะมันก็ไม่ได้มีความผิดปกติอะไร
ครับ ครับ
แต่ มันไม่มี
ฮะ
อะไรแบบนี้ฮะมันจะเกิดจากมันมีสาเหตุไหม
มีฮะจริงๆแล้วปกติ เราตรวจทุกอย่างแล้วมันจะมีภาวะหนึ่งที่เรียกว่าเป็นภาวะมีบุตรยากโดยไม่ทราบสาเหตุอันนี้เนื่องจากว่าในวิวัฒนาการณปัจจุบันมันยังไม่สามารถที่จะตรวจได้ถึงระดับนั้นนะครับอย่างเช่นในเรื่องของภาวะมีภูมิต่อต้านกับตัวอสุจิ
ครับ อืม อืม
นะครับหรือว่าในเรื่องของการปฏิสนธิอาจจะเป็นเรื่องของเปลือกไข่ที่มันหนาเกินไปหรือว่าตัวอสุจิที่มันไม่สมบูรณ์ที่จะเข้าไปเจาะไข่
ครับ
พวกนี้จริงๆแล้วณปัจจุบันยังตรวจไม่ได้ งั้นมันก็จะไปลงในกลุ่มเคสที่เป็นภาวะที่มีบุตรยากโดยไม่ทราบสาเหตุได้
อืม ครับผม
นะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราเข้าข้อนิยามเรื่องของการมีบุตรยากคือ12 เดือนเนี่ยไม่ตั้งครรภ์เนี่ยครับ ก็ควรจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วครับ
อืม
ไม่ว่าจะด้วยเรื่องของ อาจจะเป็นเรื่องของการทานยากระตุ้นไข่การปรับรอบเดือนนะครับ
ครับ
การผ่าตัดในกรณีที่เราเจอเรื่องของพังผืด
อืม
หรือซิสในช่องท้องนะครับ
ครับผม
หรือว่าอาจจะมีการช่วยเหลือในเทคโนโลยีการเจริญพันธุ์เช่นเรื่องของการฉีดเชื้อผสมเทียม
ครับ
นะฮะแล้วก็อีกขั้นหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการทำเด็กหลอดแก้วครับ
อืมอันนี้คือเทคโนโลยีทั้งหมดที่ตอนนี้มี
ครับ
หรือว่ามีอะไรพิเศษนอกเหนือจากนี้ไหมครับ
จริงๆพิเศษเนี่ยมันก็ยังอยู่อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากมันจะเป็นเรื่องของการ ดูแลเรื่องของตัวอ่อนมากกว่าครับแต่ว่าในเรื่องของหลักการเทคนิคหลักๆก็จะเป็น2วิธีนี้นะฮะก็คือการฉีดเชื้อผสมเทียมกับเรื่องของการทำเด็กหลอดแก้ว
ครับ ครับ ข้อดีข้อเสียหรือความแตกต่างของสองวิธีนี้มันต่างกันยังไงฮะเราจะแนะนำให้คนนี้ใช้วิธีนี้และคนนู้นใช้วิธีนู้นต่อเมื่อยังไงดี
ฮะ ครับ ครับ ฮะ จริงๆแล้วการฉีดเชื้อผสมเทียมเนี่ยถ้าหลักการมันก็คือการที่เรานำน้ำเชื้ออสุจิของฝ่ายชายเนี่ยมาเตรียมตัวที่ค่อนข้างสมบูรณ์แข็งแรงหน่อยแล้วก็ฉีดเข้าไปในโพรงมดลูกนะครับวิธีนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับเคสที่มีปัญหาในเรื่องของตัวอสุจิอาจจะ
ครับ ครับ
ต่ำกว่าเกณฑ์เล็กน้อย
ครับ
นะครับหรือเป็นภาวะที่มีเรื่องของตัวความผิดปกติในอุ้งเชิงกรานน้อยๆอย่างเช่นพวกเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่น้อยๆนะครับหรือเรื่องของเคสที่
อืม
ไม่ทราบสาเหตุที่เมื่อกี้พูดไปครับอย่างน้ำเชื้อก็โอเค
ครับ
นะฮะตรวจภายในผู้หญิงก็ดูปกติดีแต่ทำไมไม่ท้องเราก็อาจจะมาใช้วิธีนี้ก็ได้
มันก็เป็นการเพิ่มโอกาสที่จะทำให้มีการเกิดการปฏิสนธิขึ้นมากขึ้น
นะครับ ใช่ ครับ เป็นมากขึ้นแต่วิธีนี้โดยส่วนใหญ่เปอร์เซ็นต์ในความสำเร็จก็จะอยู่ที่ประมาณสัก
นะครับ
10 ถึง 15% ต่อรอบครับ
โอ้เขาค่อนข้างน้อยนะคุณหมอ อืม
นะฮะ
ครับผม
ทีนี้มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งที่เพิ่มโอกาสความสำเร็จมากขึ้นก็คือการทำเด็กหลอดแก้ว
ครับ
นะครับการทำเด็กหลอดแก้วนี่จะ จะเหมาะในเคสที่มีปัญหาเยอะๆอย่างเช่นตัวอสุจิผิดปกติอย่างรุนแรงนะครับบางทีตรวจไปเจอน้ำเชื้อนิดเดียวอสุจิปริมาณน้อยต่ำกว่าเกณฑ์มากๆอันนี้ก็เหมาะกับการทำเด็กหลอดแก้วหรือว่าเคสที่มีปัญหาในอุ้งเชิงกรานเยอะๆ
ครับ ครับ อืม
อย่างที่เรื่องของท่อนำไข่ที่มันอุดตัน คือถ้าตันสองข้างเลยเนี่ยการที่เราจะไปฉีดเชื้อเนี่ยมันก็ไม่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วใช่
ครับ ก็ฉีดไปมันก็ไม่ก้าวไปไหนอยู่ดีใช่ไหมครับ
ครับมันไม่เจอกันนั้นเราก็ต้องมาทำเด็กหลอดแก้ว
ครับ
นะครับเด็กหลอดแก้วคือเราจะเลี้ยง ตัวอ่อนข้างนอก
อืมในแล็บใน
ในแลบใช่ใช่ครับก็คือเอาอสุจิเอาไข่มาผสมในแลบแล้วก็เมื่อได้ตัวอ่อนที่สมบูรณ์เราก็ย้ายกลับเข้าไปในโพรงมดลูกคุณแม่นะครับแล้วก็ตั้งครรภ์ต่อ
อืม
นะครับวิธีนี้
ครับ
เปอร์เซ็นต์ก็จะมากขึ้นอาจจะอยู่ที่สัก 30-35% ต่อ
ครับผม
cycle หนึ่ง
อืม
นะครับ
ขั้นตอนเหล่านี้นี่มันใช้เวลานานแค่ไหนครับคุณหมอ
ฮะก็โดยทั่วไปก็เท่ากับ1รอบเดือนของเราอะครับ1รอบเดือนของผู้หญิงนะฮะก็คือเริ่ม
อืม
ฉีดยากระตุ้นไข่ประมาณสัก 8-10 วัน
ครับ
แล้วก็อีก2วันก็จะมีการนำไข่ออกมาเพื่อปฏิสนธิแล้วก็อีกประมาณ3วันเราก็ใส่ตัวอ่อนกลับเข้าไปขั้นตอนที่ใส่ตัวอ่อนเข้าไปอะครับที่เมื่อกี้คุณอันบอกว่าต้องนอนนิ่งๆนะฮะโดยส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำเรื่องของคงไม่ได้ถึงกับนอนนิ่งๆแต่ว่าอาจจะให้พักเยอะหน่อย
ครับ เคลื่อนตัวช้าหน่อย อืม
นะครับไม่ได้ไปแบบ ทำงานเยอะออกกำลังกายหนักๆหรือไปเดินช้อปปิ้งอะไรอย่างนั้นก็ควรหลีกเลี่ยง
ครับผม
นะครับ
ครับนะฮะแล้วที่คุณหมอบอกว่าเจ็บเนี่ยครับ
ฮะ
มันเจ็บขนาดไหนถามเผื่อหลายคนไปเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ต่อให้บางคนไม่ถามจริงๆแล้วก็
อ๋อครับ ครับ
รู้ว่ากลัวอยู่อะไรเงี้ย
ครับ ครับจริงๆก็แล้วแต่บุคคลด้วยครับบางคนก็ค่อนข้าง
ครับ
sensitive ก็คือแบบ เข็มจิ้มเนื้อนะครับมันก็จะมีความเจ็บอยู่ว่าเขาจะต้องฉีดยาประมาณ10วัน
อืม ครับเพื่อกระตุ้น
นะฮะบางคนที่ขี้กลัวหน่อยก็อาจรู้สึกว่าจะเจ็บนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเข็มมันนิดเดียว
อืม ครับ
นะครับแล้วก็จะมีขั้นตอนหนึ่งก็คือตอนที่เรานำไข่ออกมานอกร่างกายเนี่ยครับพวกนี้จะต้องมีการใช้เข็มเจาะเข้าไป
อืม
แต่ว่าคนไข้ก็จะหลับนะครับก็จะมีการให้ยาสลบนะฮะแต่พอฟื้นขึ้นมาอาจจะมีเรื่องปวดในท้องนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
นะฮะแต่ไม่เยอะครับ
ครับผมนะครับอ่ะนี่คือทางเลือกนะครับที่เราสามารถที่จะ ลองขอคำแนะนำจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันได้นะครับให้คุณหมอได้ฝากถึงคู่สามีภรรยาที่กำลังประสบปัญหาเรื่องการมีบุตรยากอยู่ว่าโดยภาพรวมแล้วจริงๆเนี่ยนะก่อนที่จะมาถึงขั้นตอนตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่ากำลังอยู่ในระหว่าง12เดือนหรือยังรู้สึกว่าอยากลองพยายามโดยทั่วไปนอกเหนือจากทางเลือกที่วันนี้เราได้ฟังกันแล้วเนี่ยมีวิธีการปฏิบัติตัวหรือการดูแลรักษาตัวยังไง
อ๋อครับ
ให้เพิ่ม โอกาสในการที่จะตั้งครรภ์ได้มีบุตรได้ครับ
เพิ่มโอกาสใช่ไหมฮะ ครับ จริงๆถ้าวิธีดีสุดเลยก็คือเรา plan ตั้งแต่เนิ่นๆเลยครับแต่งงานตั้งแต่อายุน้อยๆครับ
อืม
พอเริ่มถ้าเราอายุน้อยเนี่ยโอกาสตั้งครรภ์มันก็จะเยอะแต่ณปัจจุบันมัน
ครับ
สังคมมันเปลี่ยนไปก็จะยากขึ้นเราก็จะแต่งงานอายุมากขึ้นนะครับนี้ถ้าเกิดว่าพออายุมากขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะใช้ตัวอื่นช่วยอย่างเช่นการนับวันไข่ตกก็ได้ครับในคนที่รอบเดือนค่อนข้างตรง
ครับ ครับผม
นะก็จะมีการ นับวันไข่ตกหรือไม่ก็จะเป็นเทสที่ตรวจสำหรับการตกไข่ช่วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเคสที่มีปัญหาอย่างที่เมื่อกี้คุยกันครับอย่างเรื่องของประจำเดือนมาผิดปกติหรือว่าปวดประจำเดือนนะครับอันนี้ไม่ต้องรอก็ได้ครับก็ควรจะเข้ามาปรึกษาเลยเพราะว่าพวกนี้มักจะมีความสัมพันธ์ความเกี่ยวเนื่องกัน
ครับผม ครับ
นะฮะก็อาจจะเริ่มรีบตรวจไปตั้งแต่เนิ่นๆเลย
ครับอีกสักนิดนะคุณหมอคุณหมอมีเทคนิควิธีการนับวันยังไงฮะหลายคนจนถึงเดี๋ยวนี้ยังงงอยู่เลยนะนับวันให้ตั้งครรภ์และนับวันให้ไม่ตั้งครรภ์จริงๆแล้วมันมีวิธีการนับยังไงฮะมันเอาวันแรกของการเป็นประจำเดือนหรือเอาวันสุดท้ายหรือ
ครับ
วันไหนเป็นวันที่ดีที่สุดที่จะเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์อะไรแบบนี้ฮะมีเทคนิคง่ายๆบ้างไหมฮะ
อ๋อครับ ครับจริงๆแล้วต้องมาดูรอบเดือนเราอะครับคือรอบเดือนเราต้องทำนายได้
ครับ
คือเราจะต้องทำนายได้ว่าเดือนหน้าเนี่ยประจำเดือนเราจะมาวันไหน
ครับ
อันนี้แล้วก็เราลบไปประมาณ14วัน ก็คือจะเป็นวันที่ไข่ตก
อืม
ถ้าเรามีอะไรกันในช่วงวันนั้นวันเว้นวันคล่อมวันที่ไข่ตกเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการตั้งครรภ์ก็จะเยอะขึ้น
อืม ครับ อย่างสมมุติว่านับออกมาแล้วอยู่วันที่5
ครับ
ก็อาจจะเป็นช่วงที่ควรมีกิจกรรมกันในวันที่3 4 5 6อะไรแบบนั้น 3 5 7 โอเคครับ
3 3 5 7อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้ามีทุกวันก็อาจจะไม่ไหวครับมันเชื้อมันก็จะลดลงด้วยครับนะฮะ
<laughs> โอเค ครับผม3 5 7อะไรแบบนี้
ประมาณนี้ครับ
ครับผมส่วนก็เหมือนเดิมถ้าหากว่าเรื่องของระยะปลอดภัยคนที่ไม่อยากมีก็คือพอรู้วันนับมา7แล้วก็วัน7หน้า7 หน้าคือนับวันแรกถอยหลังมา7
ครับ 7 ครับ ครับ
ส่วน7หลังก็คือวันสุดท้ายนับไปอีก7
นับก็คืออาจจะนับ7วันก่อนที่ วันที่จะไข่ตกแล้วก็ถัดไปอีก7วัน
อืม
ที่จะหลังตกไข่
อืม
คือช่วงนั้นก็จะปลอดภัยแต่ไอโซน7วันก่อนตกไข่กับ7วันหลังตกไข่ถ้าเรากลัวมากจริงก็ช่วงนั้นก็ไม่ควรมีอะไร
อืม ครับผม
นะครับ
นะฮะอ่ะไม่งงเนาะนะครับบางคนนับผิดนับถูกกันอยู่จนถึงเดี๋ยวนี้นะครับวันนี้ได้ความรู้ความเข้าใจกันนะครับรวมถึงแน่นอนที่สุดนะครับได้ทราบกันนะฮะว่าเรามีทางเลือกยังไงบ้างสำหรับคนที่กำลังมีความพยายามอยากจะมีบุตรอยู่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็มีอะไรลองปรึกษานายแพทย์ชัยศึกชีวธนพรนะครับสูตินรีแพทย์สาขาเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ประจำโรงพยาบาลวิภาวดีได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอเป็นอย่างสูงนะครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับอาหารนะครับถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่มีส่วนช่วยในการบำรุงร่างกายครับ สำหรับผู้ที่มีปัญหามีบุตรยากให้สามารถมีบุตรได้ง่ายขึ้นด้วย ซึ่งอาหารที่จะแนะนำให้รับประทานก็คือ อย่างแรกเลยนะฮะแครอทและแอป และในช่วงที่ 3 นะครับของ Dr. Variety by โรงพยาบาลวิภาวดีนะครับช่วงนี้ครับเป็นช่วง Health Tips ครับมี tips ดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมกัน และแน่นอนครับให้เข้ากับคอนเซปต์ของรายการวันนี้เลย เป็นเรื่องของอาหารการกินครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการมีบุตรยากโดยเฉพาะครับ คุณผู้ชมครับอาหารนะครับถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่มีส่วนช่วยในการบำรุงร่างกายครับสำหรับผู้ที่มีปัญหามีบุตรยากให้สามารถมีบุตรได้ง่ายขึ้นด้วย ซึ่งอาหารที่จะแนะนำให้รับประทานก็คือ อย่างแรกเลยนะฮะแครอทและแอปริคอตครับเนื่องจากว่าแครอทนี้มีเบต้าแคโรทีนสูง เชื่อกันว่าเบต้าแคโรทีนสามารถช่วยเพิ่มปริมาณสเปิร์มและก็ระดับฮอร์โมนเพศโปรเจสเตอโรนส่วนแอปริคอตก็มีสารเบต้าแคโรทีนและแมงกานีสสูงนะครับซึ่งสารอาหารทั้งสองชนิด ถูกใช้ในการสร้างฮอร์โมนนั่นเองครับ ต่อมานะครับ อย่าประมาทกล้วยหอมนะฮะเพราะว่ากล้วยนี่มีโพแทสเซียมสูงครับซึ่งจำเป็นต่อการทำงานของกล้ามเนื้อและระบบประสาทนะครับแถมยังมีวิตามิน B6 ซึ่งจำเป็นต่อการสร้างสารสื่อประสาทในสมองอีกด้วย ถัดมาคือสัตว์ทะเลทั้งหลายนะครับอาทิหอยนางรมครับเพราะว่ามีธาตุสังกะสีที่สูงครับซึ่งช่วยทำให้สเปิร์มเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้นนะครับดังนั้นจึงเป็นโอกาสในการช่วยเพิ่ม ความเป็นไปได้ในการตั้งครรภ์ของคุณนั่นเองนะครับ ถัดมาครับปลามันๆอย่างเช่นปลาแฮริ่งปลาทูแล้วก็ปลาแซลมอนนะครับล้วนแล้วแต่เป็นแหล่งกรดไขมันดีที่ร่างกายต้องการครับซึ่งกรดไขมันเหล่านี้เนี่ยครับจำเป็นต่อการสังเคราะห์สารโพรสตาแกลนดินซึ่งมีหน้าที่บำรุงสเปิร์มให้แข็งแรงแล้วก็เคลื่อนที่ได้ดีขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือกระเทียมครับ กระเทียมนี่มีธาตุที่ชื่อว่าเซเลเนียมอยู่ครับซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญที่ช่วยลดโอกาสแท้งลูกในคุณผู้หญิงนะครับและยังช่วยบำรุงน้ำยาให้คุณผู้ชายด้วยกระเทียมยังมีวิตามิน B6 อีกนะครับซึ่งช่วยปรับฮอร์โมนให้สมดุลและเสริมภูมิคุ้มกันได้ด้วยครับ นอกจากนั้นก็ยังมีผักโขมครับ อันนี้ไม่ได้แช่เชื่อป๊อปอายนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องจริงเลยเพราะว่าทั้งผักโขมและผักใบเขียวอื่นๆเนี่ยให้กรดโฟลิกครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการสร้างสเปิร์มบำรุงมดลูกให้แข็งแรงป้องกันภาวะแทรกซ้อนในช่วงของการตั้งครรภ์และยังมีธาตุเหล็กและวิตามินซีที่ช่วยบำรุงสเปิร์มให้แข็งแรงด้วยนะครับ และสุดท้ายวันนี้เลยครับแนะนำแหมอันนี้ของโปรดผมด้วยอะโวคาโดครับเพราะว่าอะโวคาโดอุดมไปด้วยวิตามิน E ที่ช่วยบำรุงระบบสืบพันธุ์ของทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับและยังอัดแน่นไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งช่วยชะลอริ้วรอยและก็การตกไข่น้อยลงตามวัยนะครับนอกจากนี้มันยังช่วยเพิ่มความทนทานให้กับสเปิร์มอีกด้วย และสำหรับวันนี้นะครับทางโรงพยาบาลวิภาวดีก็มีโปรโมชั่นดีๆนะครับมาเอาใจคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ด้วยนะครับนั่นก็คือโปรแกรมคลอดแบบเหมาจ่ายนะฮะที่จะช่วยให้คุณแม่สามารถประมาณค่าใช้จ่ายได้ ซึ่งก็มีทั้งการคลอดโดยการผ่าตัดแบบเหมาจ่าย และคลอดโดยวิธีปกติแบบเหมาจ่ายเช่นกันรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับตามเพจที่ขึ้นนี้เลยนะฮะติดต่อรายละเอียดนี้ได้เลยครับ คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับได้ทั้งความรู้ความเข้าใจเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของการมีบุตรยากนะครับแต่หากว่าคุณยังไม่ได้แต่งงานเลยยังไม่ได้คิดจะมีบุตรเลยผมคิดว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจที่คุณจะรับรู้ไว้อยู่ดีนะครับว่าเรามีทางเลือกมีอะไรยังไงบ้างที่สำคัญคืออย่าเครียดจนเกินไปนะครับและที่สุดของที่สุดปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญช่วยได้ให้คำตอบได้เสมอเราอาจจะมีปัญหาโดยที่เราไม่รู้ตัวอยู่ก็ได้หยุดโทษกันไปโทษกันมาหรือแม้แต่โทษเทวดาฟ้าดินชาติปางก่อนฉันไปสแกนกรรมแล้วตัดกรรมดีกว่าอันนั้นอาจจะไม่ใช่ประเด็นในการที่ช่วยก็ได้นะครับวันนี้ครับเคลียร์กันไปในประเด็นนี้ครับแต่ถ้าหากว่ามีเรื่องไหนแง่มุมไหนก็ตามเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับที่คุณสงสัยอยากได้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเพิ่มเติมนะฮะบอกผ่านเรามาได้นะครับทางแฟนเพจของรายการขึ้นให้หน้าจอเลยของ Dr. Variety ของเรานะครับเดี๋ยวจะหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับมาไขข้อข้องใจให้กระจ่างแจ้งอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ฮะต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับการติดตามรวมถึงผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับปตท.พลังที่ยั่งยืน PTT Global Chemical นะครับโรงพยาบาลวิภาวดีแห่งนี้นะครับและเรือสำราญเจ้าพระยาครูซด้วยกลับมาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับวันนี้อันลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ